วันนี้มันลาภปากของพวกเราสองตัว
ฉันก็ว่าแบบนั้นแหละ
เสียดายจังเลยไม่มีน้ำสลัดมาใส่ไม่งั้นได้กินสลัดผักละ
ฉันก็ว่าแบบนั้นแหละ
ไอ้พวกนายพูดคำอื่นไม่เป็นบ้างหรือไงวะ
ฉันก็ว่าแบบนั้นแหละ
ไอ้นี่สงสัยไม่มีสมองต้องกินผักเยอะๆนะจะมีสมอง
ป่าแถวนี้มันอุดมสมบูรณ์ดี อากาศก็ดีแต่เสียทีไม่มีขี้ให้กิน เดินมาตั้งนานรู้สึกหิวมากเลยแถวป่านี่ทำไมไม่มีใครมาขี้ใส่แถวนี้บ้างวะเนี่ย
ไอ้พวกนายจะนอนกินบ้านกินเมืองหรือยังไงวะตื่นได้แล้วพวกไอ้พวกตื่นได้แล้ว จะเป็นบ้าอะไรของนายไม่ได้ฉันกำลังกินหลับที่นอนทำไมไม่คืนไม่ได้นอนเลยเดินเล่าไปเล่ามาทั้งวันทั้งคืน ฉันไปนอนด้วยใครก็ได้ช่วยเอาบันไดมาให้ฉันลงหน่อยฉันลงไปข้างล่างยังไงวะเนี่ยขึ้นมาได้ยังไงวะเนี่ยฉันหลอนได้แบบว่าเนี่ยจะลงยังไงวะเนี่ยนี่พวกนายขึ้นไปทำอะไรบนนั้นวะเนี่ย ขึ้นไปทำอะไรบนนั้นวะเนี่ยลงมานี่หน่อยดิมาคุยกันหน่อยดิฉันอยากรู้ว่าอาหารที่อยู่ตรงนี้มันหายไปไหนวะเนี่ยนายขโมยไปใช่ไหมพวกลงมาคุยกันหน่อยดิมันหายไปไหนวะ โอ้ยนี่พวกนายเอาอะไรมาขูดหลังฉันวะเนี่ย
นี่มันเป็นคาบวิเศษของตือปุยไก่เลยนะเนี่ย
นายมั่นใจได้ยังไงว่าขี้กากบนหลังฉันมันจะออก
ไม่รู้ต้องลอง
ฉันรำคาญไอ้ตัวนี้จังเลยไม่รู้จะเดินตามตูดมาทำไมอะไรนักหนาเดินตามตลอดเลยใครก็ได้อยู่ข้างนอกช่วยเปิดประตูให้ฉันหน่อยสิฉันรู้สึกหิวมากเลยอยู่ข้างในไม่มีอะไรจะแหละได้ยินไหมมีใครอยู่ข้างนอกบ้างเปิดประตูให้หน่อยดิ มีเม็ดถั่วอยู่เม็ดเดียวเนี่ยฉันต้องแทะแทะแทะอยู่แบบเนี้ยอยากออกไปหาอาหารข้างนอกกินบ้างเบื่อเว้ย พวกนายจะมาอ่อนโออะไรเนี่ยแถวนี้วะเนี่ยฉันจะนั่งสมาธิ ไอ้สองตัวข้างบนนี่มันยังไงวะเนี่ยไปไกลๆดิพวกนายอาบน้ำบ้างหรือเปล่าวะเนี่ยเหม็นมากเลย ฉันจะนั่งทำสมาธิสักหน่อยไม่รู้ขยุกขยิกอะไรนักหนาวะเนี่ยไปไกลๆหน่อยดิไปไกลๆไปออกไปจากตรงนี้พวกจะนั่งสมาธิเนี่ยฉันเดินเล่นอยู่ดีๆมาเจอสาวสวยสองคนเนี่ยคิดว่าฉันเป็นดารายังไงวะเนี่ยจะมาขอถ่ายรูปอยู่ได้อย่างว่านั่นแหละคนมันมีเสน่ห์
ตอนนี้ฉันรู้สึกเหนื่อยมากเลยสงสัยเบาหวานฉันจะขึ้นเนี่ย ต้องไปลดหุ่นสักหน่อยละกินเยอะเกินไปเนี่ยทำอะไรนิดๆหน่อยเหนื่อยมากเลย ต้องไปเข้าฟิตเนสสักหน่อยละ เมื่อยมากเลย
ไอหมาเด็กตัวนั้นมันไม่อยู่ฉันนอนที่นอนมันสักหน่อยสบายใจลายขี้เกียจเนี่ยมันเข้ากันหน้าฉันไม่เนี่ยไม่เข้าแต่ว่าที่นอนฉันเยี่ยวใส่แล้วไม่มีที่นอนนะต้องมาแอบนอนที่นอนของไอหมาน้อยเบบี้เนี่ย มันเล็กจังเลย เห็นไหมเจ้าของน่าจะซื้อให้ฉันสักอันนะเนี่ยมันนุ่มสบายดีแต่ว่าเหม็นเยี่ยวเกิน ใครก็ได้อยู่ข้างนอกเปิดประตูให้เราสองตัวหน่อยจะออกไปชิวๆสักหน่อย ไม่มีใครเลยข้างนอกไม่มีใครเลย
เอ้ยฉันจะหลับจะนอนในสองตัวนี่มันคุยอะไรกันว่ากวนใจจริงๆเลยใหญ่ฉันโมโหนะ เมื่อคืนนอนเด็กเนี่ยเดินหอนทั้งคืนแหละ ตอนนี้ก็เริ่มจะหิวเลยไม่กวนใจขอนอนพักสักแป๊บแม่ไหม